มีน้ำให้กินเลยเหรอ
กินเลย
ไม่ปกติพวกหนูก็ซื้อมาหนู
สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับ adisorn Family นะครับนะฮะ วันนี้นะครับนี่นะครับ น้อง ก้าวนะครับโกโกไลท์นะครับผสมปูนนะครับ ให้ช่างพงนะครับหนึ่งกระบะนะครับ
อ๋อ
มันเกาะตัวกัน
ไม่เป็นงาน
แล้วมันเลยเป็นก้อน
นั่นเห็นบ่
อ่ะปูนตั้งแต่เมื่อวานบอกก้าว โอ้
เจ้ามูจะ
วันนี้ช่วยงานนี้นะครับ ช่างพงนะครับผมนะ
นั่นมูจะสารเหลว
กระบะต่อไปนะครับ
พวกหนูเต็มใจ
อันนี้เป็นกระบะตั้งแต่เมื่อวานนะครับก้าวก็เลย
ช่วยมีอะไรแค่บอก
ครับเอาน้ำใส่แล้วก็คนใหม่นะครับ เพื่อที่จะได้เอามาใช้นะครับในการก่อฉาบต่อนะครับนะ
นะครับผมนะ ผมสร้างพวกเราเห็นอย่างนะครับผม เห็นอย่างครับผม
ลายมือพองเหรอ
สร้างไง
มือเรายังไม่ค่อยแข็งเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆมันก็จะชินในความด้านความหนา โอ้โห จับให้มันเลิกเป็นก้อนเป็นก้อนเนาะ
สร้างพง
สร้างพง
สร้างใหญ่ สารเหลวเด้อสารเหลวเด้อ
มันก็ยังเป็นก้อน
สารเหลว
เสียงมันออกไหมคะ
สารเลวอยู่ดาพี่น้องบ้าน เอามาปะ
เป็นประเด็นเดี๋ยวมาจังสั้นเลย
อันนี้พอแล้วเหรอ
เอาพ่อทำอะไรทีนี้
อ่ะได้แล้วนะครับนะ
บ่รู้ว่าพอยังแต่ว่าเราก็
ก็รอ
ห้องนะครับได้สาม
ควรไหล
นะครับผมนะทำเป็นห้องได้สามห้องนอนนะครับผมเนาะ
ตอนนี้ ครับด้านหลังนะครับก็กำลังทำการต่อเติมนะฮะเนาะ เอาไม้ยูคาขึ้นนะครับ
ลุงพลแล้วก็เฮ็ดห้องให้อยู่นะครับสามห้องไปก่อนนะครับ ผม ตอนนี้ก็ยัดกันอยู่ไปก่อนนะครับ ผมสร้างผู้ใดเพิ่นบ่สะดวกที่ ไปเช่าบ้านหรืออิหยังครับ ผมก็อยู่กับหน้างานเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดห้องให้ก่อนนะครับ ผม ก่อนสิมาเฮ็ดนั่นนี่งานนั่นงานนี่เพิ่นก็เฮ็ดห้องให้อยู่ก่อนนะครับ ผมเนาะ โอเคนะครับผู้ใดสิคิดจังไดก็แล้วแต่ทุกคนนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับอันนี้ทำไว้ให้สร้าง
ได้ไปดูตรง หลังคา
แต่สร้างใหญ่เพิ่นบ่มาอยู่กับสร้างใหญ่เพิ่นอยู่บ้านเขียว
สร้างไง
สร้างใหญ่มีบ้านเขียวครับ
สร้างไง สร้างไงสิอยู่บ้านเขียวจนกว่าสร้างไงสิมีเงินสร้างบ้าน
โอ้ว่า
จนกว่าสร้างไงสิมีเงิน
นี่นะครับ ดูบรรยากาศในการทำงานนะครับนะ
50,000 60,000จะเป็นหลังหนึ่งณตอนนี้สร้างไงบ่มีเงิน
ว้ายสร้างใหญ่
ก็เลยอยู่บ้านเขียว
โอ้ผู้สร้างไง
เฮ็ดขากางเกงแป้งเด้อ ยังรถเอาแม่อยู่มาหน้า
สร้างไงกำลัง
เสิร์ฟปูนเสิร์ฟปูนเสิร์ฟอิฐ
อิฐอันย่างขึ้นไปก็บอกอิฐ
ย่างขึ้นไปไหมอิฐ
โอ้ยสร้างไงเอ้ย
นี่นะคะอิฐไม่มีขานะพี่น้อง
ปูนครับเก้า
เลยครับอันนี้ก็ช่างพงก็จะก่อช่องที่ ห้องที่3นะครับ
เอาพ่อเอาหน้าขวาหน้ายกไม่ได้
อันนี้ที่เอาไว้ด้านหน้าที่เหลือไว้อย่างนี้คือรอหน้าต่างนะครับรอหน้าต่างนะครับผมรอหน้าต่างนะครับจะเป็นหน้าต่างหนึ่งสองเหมือนกับห้องแรกนะครับเหมือนกับ ห้องแรกนะครับที่มีหน้าต่างนะครับผมอันนี้ที่เว้นว่างไว้ทำไมไม่ทำไม่เสร็จนะครับผม ล่อหน้าต่างครับผมล่อหน้าต่าง เหมือนกับช่องแรกนะช่องแรกนะ โอ้ยเด็กพ่อเดี๋ยว
แดงพ่อกับชื่อไปนั่น
เปลี่ยนแบบว่าเวลาที่มันเส้นหรือว่าใส่มาวันที่ไม่มีกางเกงใส่
ก็
หรือว่าอากาศร้อน
ไปทีละสองคู่ก่อน
ร้อยก้อนนะครับผม
ไปให้ช่างพงเลยค่ะ
ว่าเขาจะมี
ตามเพื่อนนั่งได้อยู่บนแป้นเนี่ย
แล้วทำไมอันนั้นไม่ใส่
เพราะว่ามันเป็นก้อน
ฮะแล้วทำไมข้างบนไม่ใส่
ไม่ให้ แอบมองครับ
โอ้
ลุงพลก่อเองนั่นแหละ
โอ้คนนี้
นี่นะคะคนไหนที่มาถึงก็ติลุงพลเลย
เพราะเนี่ยป๊อปเนี่ยเป็นศิลปะเห็นปะเอียงยุคกลางไงมันตั้งตรงเห็นปะมันเป็นศิลปะนะครับต้องมองให้เป็นศิลปะนะครับเนาะนี่ครับผมพอเอียงมากปุ๊บเอียงปั๊บเป็นศิลปะ
แต่ถ้าศิลปะในความคิดผม วาดรูประบายสี
วาดรูป
อะไรศิลปะศิลปะ
นี่ไงมันก้อยเห็นปะพอเอียงเอียงมายุคกลางปุ๊บตั้งปั๊บ
ตั้งปุ๊บเลยศิลปะ
เออ ครับ
อ่ะเสิร์ฟปูนเสิร์ฟปูน
ไปแล้วครับ
เอาไปแล้วครับคู่หนึ่งครับ
อีทบล็อกล่ะอีทบล็อกล่ะ อีทบล็อกมาพี่ฟ้า
ไม่ได้ตากเลย
อีทบล็อกอีทบล็อกเอา
ผอมเหรอ
อีทบล็อกด้วยนะ
รู้แล้วว่าหนูอ้วนอยู่เลยยาย
เรากันเริ่มหมดอ่ะ
ยายสมอน
เขาเท่ายายส
ยายสมอนก็ผอมลงเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
แล้วเอาปูนไปแล้วก็จะก่อกับอะไรครับ บล็อกไปด้วยครับ
ถึงสองคนนะ
ไปหมดเลย
แต่หนูคงไม่เข้าเหมือนป้าสาวผอมเลย
โอ้ย
หมาเห่าก็ไปดู หมามันเห่าคืนเนาะ เราก็ว่าหมาเห่าอะไรเราก็ดู
เช้านี้ก็ก่อ ห้องที่3นะครับ สร้างใหญ่
มากับไผ่
สร้
างไงกำลังร้อยเอ็ด
เริ่มงานเริ่มงาน
เริ่มงานนะครับผม
เราจะก็นอน
ละลาย
นั่งใส่ถุงมือ
ก็อันนี้ห้องที่3นะครับผมด้านหน้าที่เราจะใช้เอาไว้ใส่หน้าต่าง
ห้องที่หนึ่งห้องที่สองนี่ไม่รู้จะเป็นของใครนะคะ ยังไม่ได้ตกลงกันนะ
นะครับกระบะแรกนะฮะ
โทรศัพท์ใครดังเจ๊เจ๊ไปไหน
ส่งปูนแล้วนะครับ ดูบรรยากาศนะฮะการทำงานของพวกเรานะฮะ คนละไม้คนละมือนะครับ เมื่อกี้ก็ส่งปูนแล้วก็อิฐนะครับ
ห้องที่หนึ่งถือว่าเรียบร้อยนะคะ
เกียงมาก
เก่ง
เกียงเกียง
สร้างไงอีหลีเลยเนาะ
<laughs> ส่งเกียงด้วยนะครับ เกียงไม้นะครับไอ้เกียงเหล็กนะครับ
ก็ลงคลิปตะกี้เขาไปซื้อของ
อ้าว พี่เสือมาแล้วนะครับ สวัสดีครับนะฮะพี่เสือมาแล้วนะฮะมาแล้วพี่เสือนะฮะ ดูบรรยากาศ น้ำดีมากพี่ ชุมชนเข้มแข็งนะครับวันนี้นะครับ ช่วยกันนะตักไม้ ตักปูนนะผสมปูนส่งอิฐนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูปูนช่างใหญ่หมดก็ช่วยกันตักกับ Google Light นะครับ ก็อย่าลืมฝากผลิตภัณฑ์ดีๆจากบริษัท ทีพีสกินด้วยนะครับผมนะฮะรีอานะครับชามาดีพีทรูทินแซดบายนะฮะ พี่อ้อมนะครับผมนะฮะ บ่ายมั่งมีนะครับ ชามาดีพีทบ่ายคุณรัชนีนะครับผมนะฮะ
ไม่อยู่
ครับ
วันนั้นชวนกันมา
ครับ
ยังไม่มาหรอก
โอ้
มา2 อาทิตย์
<laughs> ก็ รอเวลามา
เนาะ
ใช่
กันวันนั้นบอกว่ายังไม่พร้อม
เรากำลังเคลียร์ของไงก็ ว่างก็มาบอก FC ไว้ว่ายังไม่รู้ว่ามาวันไหนถ้าว่างก็มา ครับ
เพราะว่ายายเห็นบอกว่าอดิศรอยู่ใกล้ตรงนี้เองน่าจะมา
โอ้ไม่ใกล้นะ100 กว่าเลยนะยาย
มันก็ยังใกล้อยู่เพื่อนยาย
<laughs> นี่แหละก็เราก็ต้องมีความพร้อมมาเรามาเราก็ต้องมีที่หลับที่นอนครับ แล้วพากันได้ที่ไหนพี่เสือกับยายสมร
ก็นอนในรถเหมือนเดิม
นอนในรถเหมือนเดิมโอ้โห
ของยายมันมาราธอน
มาราธอนจริงๆตั้งแต่มากกอก
เป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วนอนรถ
แล้วนอนรถนะคะ
นะฮะ นอนเหมือนเดิม
เรา
นะ
คนนอนรถ
นะ
ทำไงได้
ใช่นะฮะอ่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ทุกช่องสายลุงพลด้วยมาช่วยกันร่วมกันพัฒนานะครับชุมชนยูทูบเบอร์นะครับผมนะก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยสวัสดีครับ